สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างและแก้ไขข้อมูล shapefile นะครับในโปรแกรม QGIS นะครับเวอร์ชัน 3.10 นะครับโดยขั้นแรกนะครับให้เราทำการนำเข้าข้อมูลภาพเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับไปที่ Layer นะครับแล้วเลือกที่ Create Layer นะครับจากนั้นไปที่ คำสั่ง New Shapefile Layer นะครับ File Name นะครับให้เราทำการ ตั้งชื่อแล้วก็เลือกโฟลเดอร์จัดเก็บนะครับ โดย ข้อมูลแรกนะครับที่ผมจะสาธิตในการสร้างนะครับเป็นข้อมูล point นะครับผมก็จะตั้งชื่อเป็น point นะครับผม กดเซฟไปนะครับ ที่ไฟล์ encoding ตัวนี้นะครับให้กำหนดเป็น TIS 620 นะครับ geometry type นะครับ ผมจะสาธิตเป็น point ก่อนนะครับ ในส่วนของค่าพิกัดนะครับเขา default มาให้แล้วนะครับไม่ต้องทำการเปลี่ยนอะไรนะครับผม ในส่วนของ new field นะครับในช่อง name นะครับให้เราทำการตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเป็น name นะครับผม type ตัวนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับ attribute เรานะครับว่าเราจะกำหนดเป็นอะไรนะครับผมจะกำหนดเป็น text data นะครับผม เมื่อกำหนดเสร็จแล้วนะครับให้คลิกที่ add to field list ตัวนี้นะครับแล้วกดโอเคนะครับ ก็จะปรากฏข้อมูล shapefile นะครับในส่วนของ point นะครับ หากเราต้องการ สร้างข้อมูล point ขึ้นมานะครับให้มาที่ toggle editing นะครับกด1ครั้งนะครับ แล้วให้เราเลือกนะครับตำแหน่ง นะครับ อันนี้ผมจะสมมุติเป็นตำแหน่งของ หมู่บ้านหนึ่งนะครับว่ามีกี่หลังคาเรือนนะครับผมก็จะทำการ digitize นะครับ มันก็จะได้ออกมาใน รูปแบบข้อมูลที่เป็นข้อมูลเชิงตำแหน่งนะครับผม เมื่อเจอ พื้นที่ที่เราต้องการแล้วนะครับให้มาคลิกที่คำสั่งนะครับ add point feature ตัวนี้นะครับ คลิกไป1ครั้งนะครับแล้วจิ้มไปที่ หลังคาบ้านนะครับ ผมสมมติเป็นหลังนี้ก็แล้วกัน คลิกไปนะครับก็จะปรากฏหน้าต่าง point feature attribute ตัวนี้ขึ้นมานะครับที่ ID นะครับให้เรากำหนดเป็นลำดับนะครับตาม ลำดับแรกผมก็จะกำหนดเป็นลำดับแรกนะครับ ในช่อง name นะครับ ผมจะกำหนดเป็น U1 แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นหลังที่ 2 ก็เป็น U2 นะครับ ID ก็เป็น 2 นะครับ ตามลำดับนะครับผม เห็นไหมครับว่า จะ เห็นข้อมูลจุดปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เรานะครับทำการ เปลี่ยนสัญลักษณ์ได้นะครับ โดยดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ หน้าต่าง Layer Property ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ เลือกสัญลักษณ์ที่เราต้องการนะครับ ที่เราชอบได้นะครับ แล้วก็กดโอเคไป นะครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ point ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อเรา Digitize ข้อมูล point เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเซฟด้วยนะครับ save Layer Edit ตัวนี้ด้วยนะครับ เซฟไปด้วยนะครับผม ปึ๊บเราเซฟไปแล้วนะครับ หากต้องการดูข้อมูลนะครับ attribute นะครับ ให้คลิกขวานะครับ แล้วเลือกที่ Open Attribute นะครับ ก็จะปรากฏข้อมูลที่เรา สร้างขึ้นไว้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Line นะครับ ในส่วนของ Point นะครับผม ก็จะเบลอๆหน่อยนะครับผม ต่อมาในส่วนของ Line นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ให้เราตั้งชื่อเป็น Line นะครับผม กดเซฟไปนะครับ Geometry Type ตัวนี้นะครับ ให้เซฟเป็น Line นะครับผม เพราะว่าเราจะทำในส่วนของ Line Line ในที่นี้ก็จะเป็นข้อมูลในส่วนของเส้นถนนนะครับ เส้นแม่น้ำต่างๆนะครับผม ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ข้อมูล Line ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เรามาคลิกที่ตัว Toggle Editing เช่นเคยนะครับ เพราะว่าเราจะ ทำการ Digitize นะครับ เส้นถนนนะครับผม ตัวเครื่องมือ Add Line ตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ คลิกไป1ครั้งนะครับผม แล้วเลือกเส้นถนนที่เราต้องการจะ Digitize ได้เลยครับผม เมื่อสิ้นสุดนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ1ครั้งนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา กำหนดไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดโอเคไป เปลี่ยนสัญลักษณ์ได้นะครับผม เปลี่ยนสี เปลี่ยนสัญลักษณ์ได้ ความหนาของเส้น แล้วกดโอเคไปนะครับ นี่ครับ เป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็กดเซฟเหมือนเดิม ดู Attribute ได้เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะสิ้นสุดในส่วนของข้อมูลลายนะครับ ต่อไปในส่วนของ Polygon นะครับ ก็เหมือนเดิม เปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ Geometry Type ตัวนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลนะครับ Polygon นะครับ Polygon จะเป็นข้อมูล ที่เป็นรูปแบบเป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่รูปปิดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ให้เรามาคลิกที่ Toggle Editing นะครับ เพื่อทำการสร้างนะครับข้อมูลPolygon ตัวนี้ขึ้นมานะครับ มาที่ Add Polygon นะครับ สังเกตได้ว่า เราเลือกเครื่องมือ เลือกประเภทของข้อมูลแต่ละประเภทนะครับ เครื่องมือที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปตามประเภทของข้อมูลนะครับ ถ้าเป็น point มันก็จะเป็น ในรูปของเครื่องมือ point ขึ้นมานะครับ ให้เรา Digitize ไปนะครับ เสร็จแล้วให้คลิกขวา ก็กำหนดเหมือนเดิมนะครับ กดโอเคไป นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนสีเหมือนเดิมครับผม ไม่มีอะไรมาก ก็ เช็คดูที่ Open Attribute ดูนะครับ ว่าข้อมูลมาไหมนะครับผม ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้ง 3 ข้อมูลนะครับ Point Line Polygon นะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถลองไปทำตามกันดูได้นะครับ หากคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ ผมรบกวนนะครับเพื่อนๆนะหรือคนที่เข้ามาดูนะครับ ช่วยกันแชร์กันออกไปนะครับผมมองว่ามันเป็น เรื่องที่มีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งหัดใช้โปรแกรมนี้นะครับผม ก็ขอบคุณครับ